สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ค่ำคืนนี้เราจะมาคุยกันถึงดราม่าของ Solana นิดนึงหลังจากที่ระบบมัน crash แล้วตอนนี้กลับมา restart ได้เหมือนเดิม เรื่องที่ สอง จะมาสรุปในเรื่องของการประชุมระหว่างกลตสหรัฐอเมริกานำทีมโดยคุณแกรี่เกนสเลอร์ที่เข้าไปประชุมกับวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกาวันนี้ ว่าเนื้อเนื้อเน้นๆ มันคืออะไรแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในระยะสั้นนะครับ เรื่องแรกก่อนเลยนะฮะ Solana ล่มนะเพื่อนๆ เรียกว่าบน Twitter และบน Reddit เนี่ยมันเหมือนเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นเลยนะครับ มีคนเข้าไปทวีตมีคนเข้าไปบอกว่าโปรเจกต์มันล่มแล้วนะ มันมีการ manipulate ในเรื่องของ developer ที่เข้าไปแบบกดปุ่มแล้วทำให้ระบบมันล่มเองนะครับ หรือมีการ manipulate ราคาของ Solana นะเพื่อนๆ คือก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบสั้นๆคร่าวๆเลยนะครับ เท่าที่ความรู้ของผมมีนะเพื่อนๆ คือเราต้องเข้าใจว่า Solana เนี่ยนะมีคนคอมเมนต์เข้ามาถามผมนะว่าพี่สรุปมันจบแล้วใช่ไหมไอเนี่ยมันถูกปั่นถูกปั๊มราคาแล้วถูก dump หรือเปล่านะ Solana นี่เป็นครั้งที่ถ้าจำไม่ผิดครั้งที่ สอง ที่มัน crash ลงมานะครับ ใครที่ตามโปรเจกต์นี้จะจำได้เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันก็เดือนธันวารู้สึกนะ มันก็ crash มาแล้วทีหนึ่งนะ รู้สึกว่าตอนนั้นใช้เวลาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงก่อนที่มันจะกลับมา restart network ได้เหมือนเดิม ครั้งนี้นะนานหน่อยนะ คือเราต้องเข้าใจว่า Solana เนี่ยนะเพื่อนๆมันเขาเรียกว่าเป็นบล็อกเชนที่มีฉายาว่าถูกเร็วดีนะครับ ความที่มันถูกความที่มันเร็วความที่มันดีเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นดาบสองคมนะเพราะว่าคือเหตุผลที่ระบบบล็อกเชนมันมี transaction fee มันก็แน่นอนนะเพื่อที่จะหนึ่งในเหตุผลเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันในพวกของ spam นะที่จะเข้ามาแบบว่าเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสน transaction ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะฮะทีเนี้ยนะพอเอ่อ Solana มันความที่มันถูกเนี่ยแน่นอนมันก็มีทั้งบอทมีทั้งอะไรเนี่ยเข้ามาทำ transaction โดยเฉพาะในช่วงเวลาสั้นๆนะมีถึง สี่แสน transaction มันเลยทำให้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ node มันท่วมอะนะฮะพอ node มันท่วมเสร็จนะมันก็ระบบมันก็รวนนะเป็นของธรรมดา ทีเนี้ยนะถ้าเรามาเปรียบเทียบอย่างเอ่อ Ethereum นะอย่าง Ethereum มันทำได้ สามสิบ transaction ต่อ หนึ่ง วินาทีนะแต่เนี่ยมันเป็นเป็นหลายหลายแสน transaction เนี่ยของ Solana กว่ามันจะ crash นะฮะเราก็ต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่จุดจบของ Solana นะเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องขอเรียนนะฮะหลายคนคอมเมนต์เหมือนกับว่ามันเป็นเป็น rug pull หรือเป็น pump and dump นะฮะ Solana มันเป็น โปรเจกต์ใหม่มันเป็นเด็กหนุ่มนะฮะมันเพิ่งเกิดขึ้นได้แค่ประมาณยังไงอะปีปีนิดๆเองอะนะเพื่อนๆเนี่ยมีคนเข้าไปคอมเมนต์ใน Reddit นะบอกว่าเนี่ย be careful what you are throwing money into นะครับก็คือระวังนะโยนเงินเข้าไปในโปรเจกต์โดยที่เราไม่รู้เนี่ยมันมีปัญหาได้นะครับมันคือต้องเข้าใจว่าแน่นอนนะคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของการทำงานของ Solana แล้วเข้าไปลงทุนเนี่ยช่วงที่ราคามันร่วงลงมาเนี่ยหลายคนแบบผวาแน่นอนว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพราะมัน หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาราคามันแบบโอ้โหขึ้นไปสองร้อยกว่าดอลลาร์ไปทำ all time high แล้วอยู่ดีมันแบบเนี่ยร่วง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 มาแล้วแล้วดันมาเจอปัญหาระบบมัน crash เนี่ยคือผมอยากให้เพื่อนๆมองอย่างนี้นะฮะว่า ระบบมันยังใหม่แล้ว ที่สำคัญที่สุดตอนนี้มันอยู่ในช่วงของ beta phase นะฮะมันมันเป็นช่วง test อะเพื่อนๆนะมันยังไม่มีอะไรเสถียรและมันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะเสถียร เพราะฉะนั้นมันไม่ต่างอะไรกับเหมือนกับตอนนี้เราเป็นยุคหินอะแล้วเราใช้เปลือกหอยในการซื้อขายสินค้าเป็นใช้เป็นเงินสกุลอะนะแล้วผมมาเปิดธนาคารเนี่ยนะหรือมันมีระบบธนาคารเพิ่งเปิดมาเนี่ยแทนที่จะเก็บหอยไว้ในถ้ำของเราเนี่ยเราเอาหอยของเราเนี่ยนะเปลือกหอยของเราเนี่ยไปฝากไว้กับธนาคารนะแน่นอนมันก็จะมีดราม่าในเรื่องของอ่าพี่ผมทำไมเนี่ยได้บัตรคิวแล้วรอคิวนานจังเลยแล้วทำไมเนี่ยคนนี้แซงคิวผมทำไมธนาคารมีปัญหาอะไรมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆมองว่า ปัญหาของ Solana ในครั้งนี้เนี่ยนะเราต้องมองว่าหนึ่งมันใหม่สองมันเป็น beta test สามเราต้องดูว่ามันระบบมันร่วงเนี่ยนะทางโปรเจกต์ ทีม developer เนี่ยเขาแก้ปัญหายังไงเขาแก้ปัญหาเร็วขนาดไหนแล้วมีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในอนาคตยังไงนะฮะก็ลองตามใน ใครที่อยากรู้ข่าวแบบทันทีนะเพื่อนๆก็ต้องตามใน Twitter นะผมบอกได้เลยว่าทั้งหมดที่ผมตามเนี่ยแน่นอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมอ่านข่าวจาก Reddit เพราะ Reddit มันก็พาเราลิงก์ไปข่าวนู้นข่าวนี้แต่บน Twitter เนี่ยคือเร็วสุดไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นแต่ บางทีเราเห็นข่าวมันเตือนกระดิ่งเตือนขึ้นมาว่าเอ้ยระบบมีปัญหาระบบล่มเนี่ยแล้วเห็นราคาร่วงเนี่ยนะคนใหม่อาจจะแบบอุ้ยเกิดอะไรขึ้นตกใจขายดีกว่านะฮะอย่าลืมนะว่ากำแพงเมืองจีนไม่ได้สร้างในวันเดียวนะฮะเราต้อง ให้โอกาสมันนะแก้บั๊กเช่นกันกับผมว่า Cardano ก็จะต้องมีปัญหานี้นะเขาจะต้องมีระบบ crash บ้างจะต้องมีปัญหากับ DeFi มันจะต้องมีบั๊กมี error อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ค่าแก๊สมันก็ถูกกว่า Ethereum เยอะนะเพื่อนๆ เอาล่ะนั่นคือ Solana นะฮะดราม่านั้นก็ประมาณนั้นนะเพื่อนๆใครคิดไงคอมเมนต์เข้ามา เรื่องต่อไปจะมาพูดถึงมาสรุปในเรื่องของการประชุมที่เมื่อวานเราคุยไว้ว่าคุณแกรี่เกนสเลอร์จะเข้าไปประชุมกับวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกานะครับ หัวข้อข่าวเลยนะเขาบอก Gary Gensler compares cryptocurrency market regulations to Wild West นะครับคุณ Gary Gensler เปรียบเทียบการควบคุมตลาดคริปโตเคอเรนซีว่ามันเป็น หรือแกมองว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็น Wild West นะครับหรือ มันเหมือนยุคคาวบอยหรือถ้าแปลเป็นชาวบ้านอย่างเราก็คือบ้านป่าเมืองเถื่อนอะอย่างเงี้ยนะฮะคือแกพูดคำว่า Wild West พอๆกับผมพูดคำว่าพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนอะคือแทบจะทุกวันทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์ทุกครั้งที่นะเรื่องเดิมๆอะนะ Wild West นะ control ยากนะแกควบคุมลำบากนะฮะ แต่ทีเนี้ยทุกครั้งที่มีการประชุมการประชุมทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมงกว่านะฮะคือแกเหมือนโดน โดนยังไงอะ ตัวแทนวุฒิสมาชิกจากแต่ละรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาสอบถามมา มาแบบว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียก grill หรือมาเผาแกนะฮะแต่ทุกครั้งที่มีการประชุมอย่างเงี้ยที่เรียกว่า Senate hearing นะเพื่อนๆประชุมอย่างเงี้ยเขาเรียก Senate hearing ที่แบบนะ senator จากนะตัวแทนจากรัฐนู้นรัฐนี้มามาประชุมเนี่ยผมผมจะสนใจที่สุดคนเดียวคือคุณอลิซาเบธวอร์เรน นะครับคุณอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยเป็นคนเดียวที่ถ้าโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินในเรื่องของ อะไรที่เกี่ยวกับเงินเนี่ยนะฮะแกจะถามคำถามได้โดนอย่างเช่นสมัยที่แกเคยถามคุณ มาร์คซักเกอร์เบิร์กเรียกคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กมาสอบถามในเรื่องของความปลอดภัยของระบบ Facebook หรือแม้กระทั่งธนาคารอย่าง Wells Fargo ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยแกถามทีเนี่ย ซี อี โอ ยักษ์ใหญ่หัวกะทิที่แบบจบ Harvard จบ Yale เป็นผู้นำองค์กรเนี่ยหงายหลังทุกคนนะฮะและคุณอลิซาเบธวอร์เรนแกก็พูดประมาณว่านะฮะเขาอันนี้ผมเอาเนื้อๆมาให้เพื่อนๆเลยนะแกบอกเนี่ยตลาดคริปโตเนี่ยนะดูยกตัวอย่างอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนที่ตลาดมันร่วงสินะ มันมีการตลาดมันร่วงไปเนี่ยเงินสี่ร้อย billion นะหรือสี่แสนล้านดอลลาร์เนี่ยมันหายไปแบบโอ้โหแทบจะในพริบตาเลยนะและโดยเฉพาะอย่างเวลาตลาดมัน crash อ่ะเพื่อนๆแน่นอนคือตลาดมัน crash มันก็นะมีคนเทขายและแกบอกว่า อย่าง exchange อย่าง Coinbase อย่างเงี้ยนะเนี่ยตอนนั้นอ่ะตอนที่ตลาดมันปรับฐานเร็วๆอ่ะ Coinbase มันก็ล่มนะและอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยดิฉันอีฉันมีคนที่เขียนจดหมายมาบอกอีฉันว่าตอนที่ Coinbase ล่มก็เข้าไปถอนเงินไม่ได้นะแล้วถ้าเกิดคนต้องการจะถอนเงินนะคุณแกรี่คุณจะทำยังไงนะคุณปล่อยให้ Exchange อย่างเงี้ยล่มอย่างนี้ได้ไงนะฮะคือตอนนั้น Exchange เพื่อนๆจำได้ไหมที่ที่แล้วตอนนี้มันร่วงมาแรงๆอ่ะนะแทบจะทุก Exchange ถ้าไม่ Error ก็เข้ายากอ่ะนะไม่ว่าจะของไทยหรือเทศนะครับคุณแกรี่แกก็ตอบไปแบบนุ่มนวลประมาณครับครับครับอะไรเงี้ยนะฮะและแกก็นะคุณอลิซาเบธวอร์เรนก็พูดถึงในเรื่องของ DeFi นะฮะ แกพูดว่าทำไมอ่ะการที่ swap เหรียญโทเค็นจาก Ethereum Network เนี่ยนะมีคนบอกอีฉันว่า swap เหรียญอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันอังคารที่แล้วเนี่ย มีค่า fee มากกว่าห้าร้อยดอลลาร์ซะอีก นะครับ คือ แกก็ถามคุณแกรี่เกนสเลอร์ว่าเนี่ยค่า fee ของ Ethereum สูงมากๆ swap เหรียญทีเจอไป ห้าร้อย ดอลลาร์ไปหมื่นกว่าบาทนะ คุณแกรี่แกก็นะคือพอถามอย่างเงี้ยนะคุณแกรี่แกก็รู้แล้วคือป้าไม่รู้เรื่องคริปโตเท่าไหร่นะฮะคือถ้าผมถ้าผมเป็นคุณแกรี่ผมก็จะแบบ ถ้าผมเป็นเขาเนี่ยผมจะบอกเลยบอก ก็เหมือนเรียกแท็กซี่บ้านเราอะครับนะก็ต้องเติมแก๊สเป็นธรรมดา นะแท็กซี่ก็ต้องเติมแก๊สนะ เนี่ยนะครับ คือถ้าจะให้สรุปการประชุมนี้คร่าวๆนะเพื่อนๆสรุปแบบเนื้อๆเลยนะฮะจาก สอง ชั่วโมงที่ผมเข้าไปนั่งดูเนี่ยนะแล้วก็หัวข้อข่าวเนี่ยเขาพูดเขาสรุปได้ดีเขาบอก คุณแกรี่เกนสเลอร์ก็พูดเหมือนเดิมว่า ในเรื่องของ decentralized finance หรือ DeFi เนี่ย หลายๆโทเค็นมันเรียกตัวมันเองว่า DeFi แต่มันไม่ใช่ DeFi นะครับ มันไม่ใช่ decentralized finance มันเป็นกึ่ง centralized finance เพื่อนๆหลายคนคงนึกออกว่าเหรียญอะไรที่มันกึ่งกึ่ง centralized finance นะฮะคือผมไม่อยากพูดชื่อเหรียญเพราะว่าในวงการคริปโตเราเนี่ยนะบางทีพอพูดถึงแล้วแบบคนที่ถือเหรียญนั้นอยู่รู้สึกกระทบทางใจว่าเอ้ยทำไมพูดถึงเหรียญเราอย่างนั้นประมาณนี้นะเพื่อนๆ แต่คือยังไงอ่ะ มันเป็นสัจธรรมอ่ะนะหลายๆเหรียญเนี่ยคนที่เข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีที่มองออกว่าเฮ้ยอันนี้มัน centralized หรือมัน decentralized เนี่ยเรารู้ว่าบางอันมันก็ไม่ decentralized ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทางทฤษฎีมันอาจจะเป็น centralized เอ่อ decentralized ขออภัย แต่ในทางปฏิบัติมันไม่ใช่ decentralized ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นมันก็จะตกอยู่ใน บทวิเคราะห์ของนักลงทุนว่า เอ่ออย่าง ส่วนตัวผมเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นนักลงทุนเนี่ยนะ บางตัวผมรู้ว่ามันไม่ decentralized ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมเข้ามาในลักษณะของนักลงทุน เพราะฉะนั้นผมไม่สนว่ามันไม่ decentralized ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมองถึง return on investment หรือว่าต่อปีผมจะได้กำไรเท่าไหร่จากการลงทุนในเหรียญนี้หรือโปรเจกต์นี้นะ เพื่อนๆคิดยังไงกับประเด็นนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะ แต่เนี่ยคุณแกรี่เกนเซอร์แกก็แบบบางตัวที่ไม่ decentralized มันก็ตกอยู่ใน category ของ security นะเข้าอีแหละเดิมอีกแล้ว แล้วก็แน่นอนนะ คุณแกรี่เกนเซอร์แกก็พูดประมาณว่า <coughs> เนี่ยผมโดนคนกล่าวหาว่าผมเนี่ยนะไม่ชอบเทคโนโลยีนะทั้งทั้งที่ผมเป็นอาจารย์ที่คือแกไม่ได้พูดอย่างเงี้ยนะฮะแต่คือประมาณว่า แกเป็นอาจารย์จาก เอ็ม ไอ ที อ่ะเพื่อนๆที่เข้าใจและ เคยสอนในเรื่องของบล็อกเชนแล้วก็ decentralized world นะแต่ตอนนี้แกโดนแบบว่า โดนด่าเยอะ ถ้าเข้าไปอ่านใน Twitter แกว่าแกไม่ได้ไม่ได้อยู่ทีมคริปโตไม่ได้อะไรเงี้ย แกบอกว่าแกอยากจะขอปฏิเสธตรงนั้นนะ แกเนี่ยมั่นใจในเทคโนโลยีและชอบในระบบบล็อกเชน แต่มันก็จะต้องมีหลาย ๆ อย่างที่จะต้องมาควบคุมนะเพื่อนๆ คือถ้าเราให้มองกันนะเพื่อนๆ คือผมมองว่า สมมุติว่านี่เป็นโรงเรียนนะนี่เป็นโรงเรียนแล้วพวกเราเป็นนักเรียนหมดเนี่ยคุณแกรี่เกนสเลอร์แกเหมือนกับประธานนักเรียนอะนะแล้วประธานนักเรียนถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยสมัยก่อนสมัยมัธยมเราจะต้องมีเพื่อนที่แบบว่าเคยอาจจะเคยรู้จักกันอะไรประมาณนี้แล้วพออยู่ดีเป็นหัวหน้าห้องหรือเป็นประธานนักเรียนเนี่ยก็จะต้องทำตัวต่างไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะต้องกลายเป็นเขาเรียกว่า crypto cop อะนะหรือเป็นตำรวจคริปโตในกรณีนี้นะก็จะต้องมาสอดส่องในสิ่งที่เราเคยแบบนะสมัยก่อนยังวิ่งเล่นกันอยู่เลยอ่ะแต่ตอนนี้มาบอกว่าเอ้ยห้ามวิ่งบนสนามอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็แกก็ออกมาปฏิเสธตรงนั้นนะครับและนะการเมืองก็คือการเมืองนะทิ้งท้ายว่านะครับ คุณแกรี่บอกว่าในเอเจนซี่ของเราหรือหน่วยงานกลตของเราเนี่ยนะมี เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอแล้วเราก็นะถ้าเราได้งบประมาณจากภาครัฐมาสนับสนุนหน่วยงานเพิ่มเนี่ยเราก็จะทำงานได้ดีกว่านี้ประมาณนี้เพื่อนๆคือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือขอตังค์เพิ่มหน่อยนะเข้ามา หล่อเลี้ยงองค์กรหน่อยนะฮะตอนณตอนนี้นะเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในกลตสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นิดๆคนนะครับก็เพื่อนๆลองคิดดูว่าเจ้าหน้าที่พอหรือไม่พอ สี่พัน คนนะเพื่อนๆนี่คือ คือถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มก่อการร้ายนี่คือกลุ่มติดอาวุธก่อการร้ายใหญ่ๆเลยนะ สี่พัน คนเนี่ย นะแกบอกว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่เพิ่มหรือมีเงินเพิ่มมาหล่อเลี้ยงองค์กรก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ ถ้าให้สรุปแบบเป็นบรรทัดบรรทัดก็คือหนึ่งในเรื่องของ stable coins นะตอนนี้อยู่บนโต๊ะแล้วนะฮะมันไม่ใช่อะไรที่เขาจะออกกฎหมายข้ามคืนนะคุณแกรี่ไม่สามารถออกกฎหมายได้เขาก็ไปขอพวก ทีมตุลาการให้ออกกฎหมายนะในเรื่องของ stable coins นะ ตอนนี้มันอยู่บนโต๊ะแกมองว่า stable coin บางอันนะครับมันตกอยู่ใน category ของ security มันไม่ใช่ stable coin แล้วก็แน่นอนบาง stable coin ก็ยังจะ ไม่มีความชัดเจนว่ามันมีดอลลาร์มาไปหนุนหลังตรงนั้นอยู่หรือเปล่านะเพื่อนสมาชิกในช่องนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกพี่อย่างนี้ผมขาย ยู เอส ดี ที ออกไปหมดเลยดีไหมแล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีไหมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะเพื่อนๆผม ในความรู้สึกผมเนี่ยมันไม่มี stable coin ที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ผมก็นะ มีประมาณ หกสิบสี่สิบ นะครับในเรื่องของ ยู เอส ดี ซี กับ ยู เอส ดี ที นะเพราะว่า คือมันเป็นเรื่องอึดอัดใจอะเพื่อนๆนะหลายๆ exchange เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ยู เอส ดี ที มันใช้ง่ายกว่ามัน pair ง่ายกว่ามันมีตัวให้ pair กว่าเยอะนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะผมไม่ถนัดในเรื่องของการวิเคราะห์หรือไป บริหารความเสี่ยงให้เพื่อนๆนะครับเราจะต้องมีทฤษฎีของเราเองเพราะว่าคือยังไงเพื่อนๆมันแบบเรามาจาก ทุกสายชีวิตอะนะครับฐานะต่างกันการความรู้การศึกษาแต่ละคนในช่องนี้มามาตั้งแต่แล้วรปภไปจนถึงหมอแล้วก็ทนายหลายท่านที่ผมได้คุยด้วยนะครับมีเรามีจากสายอาชีพและความเป็นเงินร้อนกับเงินเย็นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะมันก็จะต้องชั่งน้ำหนักเอาเองนะผมไม่สามารถให้เป็นแบบว่า กึ่งสำเร็จรูปให้ได้เลย แล้วใส่น้ำกินได้เลยอ่ะเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับ เอาล่ะนะครับ ส่วนในเรื่อง gas fee แก้ไม่ได้นะครับก็คือ gas fee ก็คือ gas fee ผมว่าคุณอลิซาเบธวอร์เรนวุฒิสมาชิกจากแมสซาชูเซตส์เนี่ยจะต้องไปคุยกับคุณไวทาลิกเองนะ ถ้าได้คุยนะในเรื่องของ gas fee ของ Ethereum เพราะเธอบอกโอ้ swap เหรียญทีแพงเหลือเกินนะครับ ส่วน exchange ตอนนี้ก็อีแหละเดิมคือ exchange จะโดนเพ่งเล็งนะเพื่อนๆนะ exchange โดนเพ่งเล็ง แล้วก็นะผมอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจว่าดูแล้วเนี่ยในเรื่องของนโยบายรัฐกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันจะเป็นของที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกันไปนะครับ ตลอดอายุขัยของพวกเรานะรุ่นหลานเราอาจจะอีกแบบหนึ่งแต่ในอายุขัยของพวกเราเนี่ยถ้าคุณอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยผมว่าตลอดเราจะเห็นคริปโตกับนโยบายรัฐคู่บ้านคู่เมืองกันไปของทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในทุกๆประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆผมจะจบท้ายวิดีโอนี้ด้วยประเด็นนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดที่จะอยู่คู่บ้านคู่เมืองวงการคริปโตก็คือทุกครั้งที่มีในเรื่องของนโยบายรัฐมาทำให้ราคามันร่วงลงไป เราจะเห็นยักษ์ใหญ่อย่าง MicroStrategy ออกข่าวมาว่าเขาเพิ่งซื้อ Bitcoin เพิ่ม เหตุผลที่ MicroStrategy ต้องออกข่าวเพราะว่าเขาจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นเป็นนะครับจะต้องมีการแจ้งให้กับ shareholder หรือผู้ถือหุ้นทราบ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นมันมันมันปกปิดไม่ได้ และก็ยังมีเจ้าหลายๆคนถ้าเราไปดูใน on chain เนี่ยนะครับ เข้าไปช้อน Bitcoin ในช่วงที่มีนโยบายรัฐหรือมีข่าวอะไรไม่ดีมาแรงๆ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจในกุศโลบายของวงการคริปโตว่ามันมีอะไรที่เราพลังมืดอะไรแปลกๆหรือเปล่านะเพื่อนๆลองคิดลองคิดและคอมเมนต์เข้ามาว่า ทุกครั้งที่มีข่าวว่าจะมีนโยบายรัฐหรือมีประชุมด่วนในรัฐบาลประชุมด่วนในเรื่องคริปโต เดี๋ยวมีคนเข้าไปช้อนทุกทีเลย บังเอิญหรือเปล่านะมันก็มองได้หลายมุมบางคนก็อ๋อนี่มันเรื่องบังเอิญไม่มีอะไรนะหรือบางคนก็แบบมันจะต้องมีใครที่แบบมีพลังมืดตรงนี้หรือเปล่านะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะสรุปก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของ Solana อย่างที่ผมเรียนนะก็บริหารลงการลงทุนกันให้ดี อย่าอย่าใส่ในตัวไหนก็ตามแบบหมดใจนะครับ นี่คือแล้วก็ในเรื่องของเอ่อนโยบายรัฐของสหรัฐอเมริกาก็ประมาณนี้เพื่อนๆสรุปประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตในวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ อยากเห็นเพื่อนๆทุกคนปลอดภัย อยากเห็นเพื่อนๆทุกคนระวังตัวและสำคัญที่สุดเลย เช่นเคยนะเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพ สุขภาพจิตและข่าวต่างๆ ที่อาจจะทำให้เราจิตตก และก็สุขภาพการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม